สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปาย
โอ้ย ดีๆ นะ สบายดี สวัสดีเด้อจ้า เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาบ้านเหล่าใหญ่พี่น้อง
เอาไปแน่มาคือว่าหมากใหญ่เนาะ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนหมากโม เหยียบสวน <laughs> เหยียบสวนเนาะ เหยียบอันนั้น อันนั้นของเขาเด้อ มาเบิ่งนะพี่น้อง เศรษฐกิจของเขาเจ้า ใส่เฮาบ่ได้ปลูกปีนี้พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหมาก
เออ
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว นี่เป็นสวนหมากโมเด้อพี่น้อง สวนหมากแตงโม โอ้ ละหมากแตงโม โอ้โห ผู้ใดอยากซื้อละมาซื้อแล้ว แบบมันสุกพี่น้อง มันสุกแล้วสิมารีวิวให้เบิ่งอีกพี่น้อง ฮะ
มันเป็นหมากที่บ่ลักเอากัน
ลักให้หยังของ
ไกลๆ ก็เขาคืองามเด้อ
โทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะ มันสั่นสะเทือนกันเด้ โอ้ หมากโมพี่น้อง นี่กำลังเป็นหมากใหญ่ วอเตอร์เมลอน
ใช่ เอา มันมีกันหมากดก
เออ มันยังบ่ทันได้เป็นหมากดกพี่น้องเอ้ย
เป็นแล้วมันบ่ทันใหญ่
มันบ่ทันใหญ่ บ่มันใหญ่สิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ หมากสาลีก็มี จักเจ้านี่นะ จักเจ้าอันนี้นะ
ช่องเฮ่อของแม่บักพันอันนั้น
เออ
เฮ่อลุ่มนี้กับเฮ่อเทิงอันนั้นของแม่แลม
ป้า
ไปหันก็ของแม่บักลั่นนั่นเนาะ
หลายเจ้าเลยเนาะ แม่บักลั่นได้จักพันจักร้อย
เนาะ
ได้บ่าวไผ่ขี้สะบอน
ชนอันนั้นแหละ มันก็ไม่ได้ปลูกหลาย
ขออนุญาตนะพี่น้อง เว้าผู้ไทยมื้อหนึ่ง เว้าผู้ไทยหนึ่งมื้อ มีหลายเจ้า สามสี่เจ้าพุ้นละ ผู้ละเฮ่อสองเฮ่อ ผู้ละเฮ่อสองเฮ่อ เขาว่า ผู้ละเฮ่อสองเฮ่อ ป้าของสาวที่บ่อันนี้ มอมมาโถก็งามๆ เนาะ คือมันเนาะ มันทันได้เป็นหมาก มันเห็นหุ่งอยู่พี่น้อง โอ้ กำลังสิเป็นหมาก มาโถนะงามอะไร อันนี้มะสาลี พี่น้องป้องปายเอ้ย เว้าผู้ไทยหนึ่งมื้อแล้วพี่น้องเด้อ ผู้ไทยบ้านเราใหญ่ บ้านเราเยอะ โอ้ สวนกว้างนะพี่น้องเอ้ย แม่นหมด อยู่ทุ่งนาบ้านเหล่าใหญ่พี่น้องเอ้ย
มีตูบอยู่ใคร
มีตูบแล้วเขาเจ้าก็อยู่ตูบแล้ว เขาปูเสือหน้า พูละเฮอสองเฮอสามเฮอ
ใหญ่แล้วของใคร
เซอ โอ้ของมันบ่าวไผ่ขี้สะบอดนี่ใหญ่แล้ว มีเมนไผ่พงศธรได้พี่น้องเอ้ย
ใหญ่หลายแล้วของใคร งามนะของเขา
ขอยามันงามเครือนะ ฮะ
ยางงามเพื่อพูดว่า
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย หลายอยู่มามันก็ดิ
น้ำก็ตักเอาไปด้วย
ได้พี่น้องน้ำก็เขาจะตักเอาในห้วยนี่แหละ ปูแคมห้วย เฮือหน้าแคมห้วย เด้ ทางเขาเจ้าลงตักน้ำพี่น้อง เขาเจ้าปานอยู่โขทางเที่ยวพอแล้วพี่น้อง มีน้ำทางลง โอ้สมัยเฮายังน้อยตะกี้แบบนี้แหละ หาบน้ำหุ่นตะพังห้วยนี่โว้ย ดิดดองดองพี่น้อง น้ำก็คงมาเย็น หาบปีนขึ้นมานี่แหละพี่น้อง ปีนขึ้นมาครับพี่ ขึ้นมาขึ้นมา เอามาหด ปูไปธรรมชาตินะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เสือยาเสือขี้โง่เสือขี้แบพี่น้อง ปูแปลว่าปูขายปูกินเองฮะนะ
ผักเชย วัดที่มันอยู่ ผักเชย
ไปเลิกไพ่ขี้จะบอน นอนนี่บ่นอนนี่เลยบ่ บ่ไพ่ อ๋อก่อนไม้คักเลย ก็จะซองนะ เฮลโลหมาเพิ่นเอามาแต่ฮืน เสื้อมันแต่งกิ่งจ้ะ เพื่อว่าเป็นโยบลงนั่นนี่
เออ เป็นเนาะ
อันนี้มาแต่งกว่า กับ มาโถพี่น้อง หมากมันก็ล่องก้องแก้งเนาะ
หาหลายนะ
เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสวนแตงพ่อเพลงข้อย
หลายๆ มาก
ปลูกแบบไม่ได้ใส่ยานะพี่น้อง ใส่ขี้แบ้ แม่นเลยเพิ่นก็ใส่ขี้แบ้ ย่างแล้วมา หมากน้อยมันเขาเจ้าก็สิปิดมาต้มจ้ำแจ่วพี่น้อง นี่กำลังเป็นหมาก มันสุกสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเด้อ ป้า คักอะเลย พามาเลาะเบิ่งสวนแตงโมพี่น้องเอ้ย มันมีทันได้เป็นหมากหลาย มันหากะเริ่มเป็นหมาก
ได้มันเป็นน้อย
ๆ เขาเจ้าจนแล้วแล้วเนาะ หด เขาจะแม่นเขาหดแต่เช้าเนาะ
ตอนแลงหดอีกบ่
มันเป็นหมากแล้วมันก็ไม่ได้หดดู หดน้ำหลายอย่ามันแตะ มันแตะได้พี่น้องเอ้ย คันเฮาหดน้ำหลายมันเป็นหมากแล้วนะ สองมื้อ สองมื้อจะหด บางเทื่อก็บ่ามื้อหดนะ มันเริ่มเป็นหมากแล้วเด้ ป้า คักเลย สวนมะแตงโม มะลำไย เพิ่นสนเจอบ่มันสุกแล้วมาซื้อแล้วพี่น้อง เขาขายยกเป็นเห่อแล้วได้ เป็นซุ้มเนาะ บ่อนเขาอยู่เนาะ พ่อไปเจอไผ หึ พ่อไปเจอ
ไฟกดดัน
ไฟกดดันมีป้า คักเฉยนะยาย แบบนี้แหละ เจ้าก็อยู่ตะกี้กันเลย ม่วนเฉยเลย เขาก็อีแดงลิ้นมาอัน ลิ้นมาดีดมันในมะขาม เอาตายมา <laughs> ก๋วยเตี๋ยวจะบอกแมปไป ไปย่าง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 เลาะย่างเลาะ ปลา อันนี้แหละมาแตงโม มาแตงโมพี่น้อง
แตงโม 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 แตงโมลูกโตรสหวาน
พี่เลอไพ พี่เลอไพ แต่ จ่งไว้คือละจักมะ คือมีเอาหมดโลดจะได้หลาย มันมีเหยื่อเนาะ ยายมันมีเหยื่อ ยายมันมีเหยื่อมันมีงาม
ละมะ เอาแตงโมไปเด้อ
แหนงละมะพี่น้อง เขาสิเอ็ดเทมะมันเหยื่อๆหั้นนะ
มาเบล
มาแล้วขี้หลายแล้วเขาสิปิดมาต้มกิน ต้มกินคือมะนำนี่นะ ป้ามืดเลย โตก็แสงตะเวน
นั่นเท่ามัน
แดดแห้งเลย
แดดมันแห้งแห้งเลย เดี๋ยวเขาเจ้าหามนำหามอะไรพี่น้อยไม่ได้แบบว่าเป็นชลประทานแบบว่าเป่งเฮาโลด หาบเอา ทั้งหาบทั้งหิว โม่นแล้วอยู่สวนมาแตงมัน
มันไม่มีฝุ่น ตอนแรกมันก็
เอา
ฮดก็เริ่มไม่ได้ฮดแล้ว
ก็ไม่เอาขี้แบ้มาเสิร์ฟอีกจ้ะ
แรกก็ฮด
ขี้แบ้ก็หมดเนาะ เอาขี้แกบนะมาเสิร์ฟเงามันนี่มันจึงไม่ได้หดดู
เอามาหลบเบลลูก บิดกับปันบิด
มาเลยขี้หลายแล้วเขาปิดอ้อพี่น้อง มันเบลมันเขาจะเอามะใหญ่ๆนะ เขาจะเอามะละ10,000 20,000
นี่เบลมาแล้ว งามมาก งามเพิ่มงามมาก งามเพิ่มงามมาก งามงาม
งามเครือบ่
คักอะไร ช่วงเราไม่ได้ปูเนาะ
อันนั้นมาใส่คือเขาเห็ดนะ
คือเลย
แบบกล่องเลยเป็นเหลี่ยม
เออ
ให้ช่างไฟ
ให้เลยไผ่ บ่ไผ่ก็ให้พี่น้องเอ้ย อยู่กับหมาน้อย ให้เอ็ดพีเลอ อ่ะโจคลิปให้เลย เอาเป็นว่าโจคลิปไว้เพียงสำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามา
ขอบใจเด้อผู้ใดมากด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา
มาดังๆแน่
บ๊ายบาย